สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว เพจชาว YouTube นะครับ
FC
สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับผมมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะครับมาดูตัวของน้องไฉไลนะครับ หรือว่าแมคโคร 320 DGC ของเรานะครับ กับเจ้าตัวนี้ครับเมื่อวานนี้ บอกว่ามาจากทางอุบลนะครับ พี่น้องทางอุบล นะผู้ใด เป็นพี่น้องผู้ใดก็ เบิ่งแย่งกันในเด้อพี่น้อง ก็คือมาผมให้ดู2ตัวครับ ผมก็บอกอยู่ว่าตัวนั้นน่ะ มีคนเขาจองแล้ว แต่ว่าเขายังไม่มัดจำแต่ว่าคนที่จองนี่ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเขาเป็นคน เป็นเพื่อนกับซุปเปอร์ยาวเองนะครับ เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนคนละรุ่นแหละ เรียกว่าแกป๋าทวนนะครับ แกว่าบอกว่าจะเอา แกก็กำลังเดินเรื่องอยู่นะครับกำลังเดินเรื่องอยู่ แต่ว่า เรื่องเดินนั่นแกยังไม่ผ่านนะครับ แกยังไม่ผ่าน แกยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้ นะครับ ยังไม่ฟันธง พอดีมีลูกค้ากลุ่มเมื่อวานครับ มาดูมีผู้ชาย1คนผู้หญิง2นะครับ คนที่จะซื้อนี่ก็ เป็นผัวเมียนั่นแหละครับ มาดูนั่งรถเก๋งมาครับ ผมไม่สบายใจตั้งแต่แรกแล้วถ้าคนมาซื้อรถแมคโครเนี่ยครับถ้านั่งรถเก๋งมานั่งรถ พวก ไม่ใช่รถกระบะนะครับ ผมจะรู้สึกว่า พวกหลอกลวงซะส่วนมากนะครับ พวกที่มาดูแล้วก็ไปอย่างนี้ครับ แต่เป็นเอารถกระบะแล้วก็มีถังน้ำมัน มาน่ะอันนั้นเนี่ยโอเคครับ คนทำงานจริงของจริง พวกนี้มัน นั่งรถเก๋งมาครับเมื่อวานนี้ มาก็มาเปิดตัวน้องใช้ลายดูเลยครับ ดูเลยก็ว่าถูกใจคันโน้นครับ ก็เลยบอกว่ามันมีที่จริงมันมี คนที่จะเอาอยู่ครับคันนี้ มาดูคันนี้ได้ไหมนะครับ แกก็ชอบคันโน้นแหละ แต่ผมก็เลยพามาดูคันนี้นะครับ พามาดูคันนี้แล้วก็ยังชอบคันโน้นอยู่นะครับ ยังชอบคันโน้นอยู่ ราคาก็ต่อรองกันเรียบร้อยนะครับ ตกลงว่าจะเอาคันโน้นนะครับ ตกลงว่าจะเอาไฉไล ก็เลย เอา
นี่เอา
ทำยังไงดีถ้าจะเอา
สายฝนค่ะมา ตักเนาะค่ะ
ผมก็เลยยอมเลยครับ บากหน้าของผมเนี่ย
เมื่อวานนี้เอาสายไหลค่ะ
โทรไปคุยกับป๋าทวนครับ ป๋าทวน ซึ่งคนที่แกจองก่อนนะครับ ก็เลยบอกว่าป๋ามีคนมาดูไฉไลนะครับ มีคนจะมาซื้อ มีคนเขาจะมาเอานะครับเขาจะมามัดจำแล้วเขาจะมัดจำแล้วนี่ ผม ถ้าป๋าจะเอาป๋าต้องมัดจำผมนะ ป๋าต้องมัดจำผมนะถ้างั้นผมจะเสียโอกาสนะป๋า ป๋าทวนก็เลย คิด อยู่แป๊บหนึ่งคิดอยู่ครับ ป๋าทวนก็เลยบอกว่าด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันเป็นนั่นกันนะครับแกก็เลยบอกว่า ถ้ามีโอกาสที่เขา ดีกว่านะครับเสี่ยยาวก็เลือกเขาไว้เถอะ ของป๋าไม่เป็นไรหรอกป๋าเดี๋ยวก็ ถ้ามันผ่านมาเดี๋ยวป๋าก็หาคันใหม่ก็ได้อย่างนี้ครับผมป๋าแกบอกนะครับเดี๋ยวหาคันใหม่ก็ได้ เดี๋ยวหาคันอื่นก็ได้มาเอาคันนี้ก็ได้ผมก็เลยบอกแกมาเอาคันนี้ก็ได้ เดี๋ยวผม พูดราคากันแบบ2 ต่อ 2ก็ได้นะครับ ทีนี้เขาก็เลยตกลงนะครับ ผมก็เลยพูดให้ลูกค้ากลุ่มใหม่นี่ฟังเขาก็ตกลงกันเรียบร้อย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านจะไปโอนเงินนะครับ 50,000 นะครับ บอกว่ากลับถึงบ้านจะไปโอนเงิน 50,000 เย็นนี้แหละ ก็คือเมื่อวานนี้ ก็คือเย็นของเมื่อวานนะครับ ว่าจะโอนเงินให้ พอถึงตอนเย็นมาผมนั่งดู ก็ไม่เห็นเงินเข้ามานะครับก็ไม่เห็นเงินเข้ามาก็ไม่เห็น มีการ เคลื่อนไหวของทางการเงินผมเลยนะครับ ผมก็เลยโทรไป2สายไม่รับนะครับ2สายไม่รับ โทรไป พอดีแกก็เลยโทรมาครับทีนี้ แกก็เลยโทรมาบอกว่าเดี๋ยวแม่บ้าน แฟนผมกำลังออกไปโอนเงินนะครับพี่ ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มแล้วครับ เขาบอกว่าแฟนเขากำลังจะออกไปโอนเงิน ผมก็เชื่อครับ ยันสว่างครับไม่มีเงินอะไรเข้ามาเลยนะครับ พอถึงตอนเช้าปุ๊บ ผมก็เลยโทรไปอีกนะครับ ผมเอ้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับผมก็ต้องการที่จะ สืบทราบให้รู้นะครับเราก็ไม่สบายใจเพราะว่าเราบอกเลิกกับฝั่งโน้นไว้แล้วนะครับก็เหมือนกับคุณ มีเมียอยู่แล้วนะครับคุณมีผัวอยู่แล้วเนี่ย คุณ มีหนุ่มคนนึงนะครับมาให้ความหวังคุณ
อืม
แล้วบอกคุณให้เลิกกับผัวคุณ <laughs> ให้เลิกกับผัวคุณ แล้ว คุณไปเลิกกับผัว ของคุณนะครับ เพื่อที่จะมา
อยู่กับผู้ชายใหม่
ไอคนกับผู้ชายคนใหม่นี้ครับ ผู้ชายคนใหม่นี้ ไม่รู้เป็นอะไรครับทีนี้ ไม่อยากจะเอาแล้วครับทีนี้ไม่อยากจะเอาคุณคุณจะกลับไปหาผัวเก่าของคุณก็ไม่ได้นะทีนี้ <laughs> ใช่ไหม
อืม ไม่ได้แล้ว ละ
กลัวเดี๋ยวถึกตบปากแตกกันมา
พูดแล้ว พูดแล้วไม่เห็น
นี่ครับคือประเด็นของมันครับ พอผมโทรไปแล้วก็ไม่รับครับผม เมื่อเช้านี่ไม่รับครับ 2 โมงก็โทรไปอีกสายหนึ่งก็ไม่รับอีกนะครับ 3 โมงโทรไปอีกสายหนึ่งก็ไม่รับอีกครับ ไม่รับผมรู้สึกเลยว่าตอนนั้นน่ะ รู้สึกแล้วว่าโดนหลอกแน่นอน
อืม
นะครับ ลูกค้ากลุ่มนี้ต้องมาโกหกต้องมาหลอกลวงเราแน่นอนครับต้องมา ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำไปเพื่ออะไรครับจะทำไปเพื่ออะไรเพื่อสนุกหรือว่าเพื่ออะไรนะครับ เพื่อความเมามันเหรอหรือว่าเพราะอะไร ทุกคนปิดหน้าหมดครับเมื่อวานนี้ใส่แมสทุกคนนะครับก็เลยไม่ได้ภาพใบหน้านะครับเราก็จะได้ภาพแต่ ภาพนั้นแหละหุ่นท้วมๆนะครับ ก็เป็น น่าจะอยู่โซนอุบลครับเพราะว่าถามอยู่ว่าอุบลนะครับก็มีเพื่อนเพื่อน FC อยู่ถ้ารู้จักก็ช่วย ถามเขาให้หน่อยครับฝากเขาถามเขาให้หน่อยว่าเขาไปทำไปเพื่ออะไรครับทำไปเพื่ออะไร นะครับ เป็นประเด็นนะครับเป็นประเด็นเลยนะครับผม
จะไปยังคือศูนย์คักแท้
บอกภาษาบ้านข่อยว่าศูนย์ยางแห้งนะครับตอนนี้ผมศูนย์ยางแห้ง
ศูนย์นี่หยัง
ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกมาไม่ใช่ว่า จะไม่รับโทรศัพท์แบบนี้ถ้าไม่รับโทรศัพท์นั่นก็คือ คนที่อยู่ฝั่งหนึ่งเนี่ยครับเขาจะคิดไปเลยว่าคุณเนี่ย โกหกครับเป็นเรื่องหลอกลวงเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับเป็นพวกมิจฉาชีพ แต่ว่าก็ไม่ได้หลอกอะไรไปได้หรอกนะครับก็ไม่ได้หลอกอะไรเราได้หรอก ทีนี้นี่ครับ พอเมื่อเช้านี่ครับ ผมก็เลยโพสต์ ผมโพสต์ลง Facebook ครับโพสต์ใบหน้ารูปถ่ายอะไรที่เขาไปขับรถอะไรนะครับ หลังจากผมลงไปไม่ถึง10 นาทีครับมีคนแชร์เยอะแล้วทีนี้ แป๊บเดียวโทรมาครับ โทรขึ้นมาหาผมบอกว่าจะเอาอยู่พี่จะเอาอยู่
จะเอาอยู่หมดปี
จะเอาอยู่ครับ ผมก็เลย ถามไปว่าคุณเป็นพวกคนโกหกไหมเป็นพวกหลอกลวงไหม เขาบอกว่าไม่ครับพูดไปแล้วก็ต้องเอาพูดไปแล้วก็ต้องซื้อต้องเอาเขาเป็นคนเลือกเองแบบนี้เขาบอกว่าแฟนเขาเป็นคนเลือกเอง
อืม แสดงว่าผัวบ่มีคำตัดสินบ่มี
แฟนเขาเป็นคนเลือกเองเดี๋ยวผมก็เลยบอกว่าวันนี้ให้เงินเข้านะครับให้เงินเนี่ยเงินมัดจำเนี่ยเข้า นะครับผมก็รออยู่นี่ครับ ยังมิดอยู่ครับวันนี้ก็ได้ ก็ยังมิดอยู่ครับยังไม่มาเลยเนี่ย
สองศูนย์
โทรไปอีกก็ไม่รับอีกนี่ครับเดี๋ยวลองโทรอีกก็ได้นะ
อ๋อบ่
มันหมายความว่ายังไงครับ
มันสะกิดปมคุณหรือเปล่า
ผมเป็นคนที่ ถ้าผมพูด อะไรไปผมก็รับผิดชอบคำพูดตัวเองนะครับถ้า เป็นคนที่มาเจอคนแบบนี้นี่ผม นั่น ฝากหมายเลขโทรกลับเลยทีนี้
ปิดเครื่องละ ช่างมันเถอะ เขาไม่อยากได้แล้วมั้งไม่
ติดแล้ว ไม่รับครับ อย่างนี้แหละ
สวัสดีนะครับ โอ้ยผู้สาวงามแท้นู่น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  เห็นว่า มีคนขายรถเกี่ยวครับท่านผู้ชม70 บาท ผม รีบมาอย่างไวเลยเดี๋ยวจะไม่ทันเขานะครับท่านผู้ชม นะ ไหน ไปดูก่อน
ไม่ยอมรับครับ ไม่ยอมรับโทรศัพท์เลย ถ้าเป็นคุณ
นี่นะครับ
คุณจะว่าไง
มี คันไหนบ้างนะป๋า อันนี้ของอูไหน
เขา
ไอ้สิง
เขามีความรับผิดชอบจากคำเว้าของเขาก็ช่างเขาเถาะ
ไอ้สิงนี่คือให้ปากเกี่ยวข้าว
ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
พี่น้องไผกับเบิ้งในเด้อพี่น้อง
เว้านำคนนี่บ่มีสัจจะ คนบ่มีสัจจะ
เบิ้งฝากเบิ้งให้แน่ ผมยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยครับ ว่าชื่ออะไร ว่าชื่อใคร ผมก็ถามแค่ว่ามาจากจังหวัดอะไรก็มาจากอุบลครับยังบอกว่าอุบล
พูดแล้วไม่มีสัจจะ
เมียเขาทำงานอยู่ที่สตงครับ บอกว่าสตง
โอ้โห ตรวจสอบเลยเหรอ
เป็นแผนกตรวจสอบการเงิน
<chuckles> มันก็เลยออกเงินยากหน่อย <chuckles>